สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงดำก็มาเที่ยววัดเขาดีสลักนะครับ ตอนนี้ก็เจอ ไก่ป่านะครับ ไก่ป่า ที่ขึ้น ไก่ป่าทีนี้ไก่ป่าทางนี้ก็ ถูกเขาดักกินหมดนะครับ ตอนนี้แต่ก่อนมีประมาณ 400-500 ตัว นะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณไม่ถึง 30 กว่าตัว ผมก็เลยเอาไก่2ตัวที่เห็นอยู่เลย มาปล่อยที่วัดอีกที จะได้ทำบุญเอาไก่ตัวเมียมาปล่อย นะครับ เป็นไก่ป่า ทำบุญ นะครับ เราจะได้มีไก่ ตัวผู้ ไก่ตัวเมียเยอะๆ แต่ก่อนจะอยู่บนต้นไม้เนี่ย ต้นมะขามแล้วก็ต้นสะเดา ตอนหลังๆก็ งูเหลี่ยมกินบ้าง นะครับ งูเหลี่ยมกินก็ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้คนกินนะครับ เอาที่ ดักไก่มาดักทางโค้งข้างล่างฝั่ง จักกี้ก็คุยกับพี่เขา พี่เขาคนดูแล ที่นี่ เขาก็บอกว่า คนดักกินมาแล้ว นกยูงก็เห็นแค่ตัวเดียว แต่ก่อนมี 7-8 ตัว งูเหลี่ยมก็กินหมด ตอนนี้ก็เขาดีสลักนะครับ ตำบลอู่ทอง ว่า เขาดีสลัก นะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเรานี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับโบราณสถาน นะครับ สวยงามมากแต่ตอนอากาศตอนนี้อากาศเย็นๆโอ้ นะครับเย็นมากเลยช่วงนี้ นะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยไก่ไว้แล้ว นะครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะ เหลือน้อยเต็มทนนะ ผมจะมาดูแต่แรกผมเคยเอาข้าวมาเลี้ยงไก่ เยอะๆตอนเย็นๆนี่เต็มร้อง เหมือนอยู่ในป่าพนาไพรเลย ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีแล้วครับ นะครับ ตัวสองตัวอยู่ ฝั่งนี้ก็เห็นตัวสองตัวอยู่ฝั่งนี้ด้านนี้ก็เห็นสองตัวสามตัวนะครับ ตัวฝั่งอื่นก็หายหมดช่วงนี้ ฝั่งอื่นก็หายหมดตัวสองตัว หาย โอ้นกยูงตัวนี้อันนี้ ตัวข้างล่างสีขาวนี่ครับนี่ ข้างล่างสีขาว ตัวพุ่มไม้นี่น่าจะเป็นสี นี่สีเนี่ย พุ่มไม้เราเห็นพุ่มไม้ทั้งต้นไม้ นะนี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับตอนนี้ ยืนอยู่นะ ไม่เคลื่อนไหวอยู่ นี่ นะครับนี่ก็นกยูง นกยูงอยู่ที่วัด นะครับ แต่ก่อนมีเยอะงูเหลี่ยมกินนะครับนอนอยู่งูเหลี่ยมก็มากิน นะครับตอนนี้ แต่สิ่งสำคัญก็คือ มนุษย์นะครับ มนุษย์เป็นตัวอันตรายต่อสัตว์ พวกนกหนูหรือพวกนกยุงเยอะแยะเลย นะครับ ตอนนี้ก็ เจอคนเยอะ ตรงนี้ก็เหลือฝูง ครับนี่เหลือฝูง เหลือน้อยแล้วครับจากไกลเป็น 200-300 ตัวก็เหลือไม่กี่ตัว นะครับ นี่ถ้าใครจะมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับมณฑป นะครับมีอายุยืนถึง 2,000 กว่าปี นะครับ นะครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นมาก มณฑปอยู่ฝั่งนี้นะครับ ดกอยู่ฝั่งนี้ ดอกสูงๆนี่ครับ นี่ครับ รอยพุทธบาทเนี่ย 2,000 กว่าปีแล้ว นะครับ มาดูแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่แหล่งท่องเที่ยวค่อยๆดูนะครับนี่ นะครับตอนนี้ก็แหล่งท่องเที่ยว ไล่กันไป นี่ แหล่งท่องเที่ยวนี่ โอ้ นะครับ นะครับตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวก็เยอะนะครับตอนนี้ นะครับ นี่ แต่ละอย่างแหล่งท่องเที่ยวแต่ละอย่างคนเราก็ดู ที่มีอยู่นี่ นะครับเราก็มาดู ที่เขาแกะสลักเอาไว้ นะครับฝั่งนี้ เราก็มาดูนี่ ความเก่าแก่นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูว่านะครับ ความเก่าแก่ของเขาดีสลักดอนคา อ๋อ เปิดอ่านเพิ่มเติมก็มี หลัก โอ้ มาต้อง โอเคครับผม แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ